สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ เกษตรกาฬสินธุ์ครับเข้า ไร่มันสำปะหลังนะครับ วันนี้จะพาทุกคน เข้ามาดูแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ ผมใส่ปุ๋ย แล้วก็ ไถกลบนะครับให้มันเป็นร่องมัน อ่าแล้วก็มีการฉีดปุ๋ยทางใบในคลิปก่อนแล้วนะครับผมก็ได้ฉีดปุ๋ยทางใบไปแล้ว สำหรับวันนี้ จะเห็นว่า ร่องมันนะครับร่องมันหรือว่าต้นมันแถวๆต้นมันเนี่ย มันก็จะมี หญ้าเกิดขึ้น เยอะเลยนะครับก็ถือว่าเยอะ ในวันนี้เราสำหรับแปลงนี้ปกติก็จะจ้างคนเข้ามาถากนะครับถากตาม แถวร่องมันเนี่ย วันนี้ไม่ต้องนะครับ วันนี้ไม่ต้องเลย นะครับสำหรับแปลงนี้ก็จะเอารถไถเล็กเนี่ย เข้ามาตีก่อนนะครับเข้ามาตีตรงร่องกลางๆมาเนี่ย นะครับบริเวณร่องร่องกลางๆนะครับ เข้ามาตีเพื่อตีปั่นหญ้า แล้วก็ทำให้ดินน่ะมันโปร่งนะครับ ให้ให้ดินมันมีออกซิเจนนะครับ เนี่ยแหละก็จะใช้รถไถเล็กคันนี้แหละครับเข้ามาช่วย ทดแทนแรงงานคนนะครับในการถากหญ้าโดยไม่ต้องจ้างนะครับไม่ต้องไป เสียเงินจ้างแรงงานคนนะครับคนหนึ่งก็ ค่าแรงสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วนะครับ พอดีก็ มีรถนะครับมีรถเล็ก รถที่ผมใช้เป็นรถเล็กขนาดยี่สิบเอ็ดแรงหรือว่า บี สอง สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับความกว้างของรถคือเก้าสิบเซน ระยะร่องมันที่ผมปลูกตอนเนี้ย เมตรสามสิบถึงเมตรสี่สิบนะครับ รถมันจะเข้าได้พอดีแล้วก็มันจะทำในการทำรุ่นมันสำปะหลังเนี่ย มันจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมตีปั่นนะครับตีปั่นครั้งนี้ก็คือตีปั่น ครั้งที่สองเพื่อจะเตรียมดินในการสาดขึ้นร่องโดย สาดขึ้นร่องรอบนี้ก็คือไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นการสาดขึ้นร่องเพื่อกลบหญ้า แล้วก็จะปล่อยเลยนะครับแล้วก็ เป็นอันเสร็จในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังการทำรุ่นมันสำปะหลัง นี่ครับก็จะใช้โรตารี่นี่แหละในการ มันจะช่วยตีนะครับช่วยตีดินให้ให้ดินโปร่งดินร่วนนะครับ มันสำปะหลังอ่ะมันจะชอบดินที่มันโปร่งมันร่วนนะครับถ้าดินแข็งๆหน่อยระบบการเดินของรากของมันเนี่ยมันจะ ไปไม่ได้ไม่ไกลนะครับแปลงนี้ผมฉีดปุ๋ยทางใบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับฉีดปุ๋ยทางในหนึ่งรอบ ก็จะฉีดทุกสิบห้าวัน ไปจนถึงสามเดือนนะครับหลังจากสามเดือนเป็นต้นไปก็จะ ฉีดในเรื่องของตัวเร่งแป้งขยายหัวมันแต่วันนี้จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของการทำรุ่นมันสำปะหลัง โดยการนำรถไถเล็กเข้ามา ทดแทน แรงงานคนนะครับปกติผมจะ ใช้แรงงานคนเข้าถากหญ้าตามต้นมันแต่ว่ารอบนี้ไม่ต้องนะครับ ก็คือใช้รถไถคันนี้แหละ ตีปั่นก่อนรอบนี้นะครับส่วนรอบที่สองก็จะเอาตัวผานน่ะ ตัวผานมันจะติดกับโรตารี่ตัวผานมันจะติดกับโรตารี่ แล้วก็สาดดิน สาดดินขึ้นร่องมันนะครับทำให้ ร่องมันมันใหญ่นะครับใหญ่กว้าง มันจะเหมาะมากกับมันสำปะหลัง เวลาลงหัวเนี่ยมันจะขยายได้ไกลนะครับ ทุกวันนี้การทำหรือว่าการปลูกมันสำปะหลังเนี่ย หลังจากที่ผมมีรถเล็กนะครับมันก็สะดวกสบายผมไม่แนะนำให้ให้ซื้อนะครับแต่ว่า ก็อยากรีวิวในในเรื่องของการทำงานให้ดูว่า มันสะดวกมันประหยัดขึ้นนะครับมันประหยัด แรงงานทดแทนแรงงานคนได้เยอะนะครับ ถ้ารถเล็กถ้ารถไถเดินตามก็ใช้ได้นะครับทุกวันนี้ มันก็จะมีผานในเรื่องของการผานทำรุ่นมันเบิกล่องล่องเข้าล่องออกนะครับ รถไถเล็กก็มีนะครับ แต่ว่ารถ รถรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีตัวโรตารี่ในเรื่องของการปั่น แล้วก็มันสามารถต่อเชื่อมต่อกับตัวผานกบปุ๋ยได้นะครับ สะดวกขึ้นเยอะครับในเรื่องของการทำมันนะครับมีเป็นห้าสิบหรือว่าร้อยไร่ก็สามารถทำได้สะดวกเลยนะครับถ้าถ้ามีรถเล็กแบบนี้ ทำแป๊บเดียวครับ วันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานในการทำรุ่นมันสำปะหลัง นะครับตีปั่นเพื่อเตรียมสาดดินขึ้น ใส่ต้นมันต้นมันที่ผมปลูกก็จะเป็นพันธุ์พวงเพชร พันธุ์พวงเพชรเป็นพันธุ์ที่ลงหัวเร็วมันจะเหมาะมากกับปลูกมันระยะสั้นนะครับถ้ามันปีแบบนี้หัวใหญ่มากนะครับ หัวใหญ่จริงๆนะครับ มันพวงเพชรเนี่ยมันจะเหมาะในเรื่องของเวลาเราปลูกที่มันนา เอาพันธุ์นี้ไปปลูกเลยนะครับ มันจะลงหัวเร็วแล้วก็ให้เราฉีดปุ๋ยทางใบไปด้วยเสริมไปด้วยเนี่ยมันสำปะหลังพันธุ์นี้ ค่อนข้างตอบสนองในเรื่องของการลงหัวค่อนข้างเร็ว นะครับเร็วแล้วก็หัวใหญ่ด้วยนะครับ ลองนำไปปลูกดูนะครับ ถ้าถ้าใครยังไม่มี ก็หาซื้อแล้วก็ลองไปปลูกดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ